สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งในช่อง MV E-Learning ค่ะ I work at home กับ I am working at home สองประโยคนี้ต่างกันยังไง แค่พูดผิดชีวิตก็เปลี่ยนจริงเหรอ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ มาเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ I work at home ประโยคนี้เป็น present simple tense ซึ่งเป็น tense ที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ หรือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนเป็นนิสัยค่ะ นอกจากนี้เรายังใช้เจ้า tense นี้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริงในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่า I work at home จะหมายถึงเราทำงานที่บ้าน และบ้านก็คือที่ทำงานประจำของเราค่ะ และนอกจากนี้นักเรียนยังสามารถเติม adverb of time หรือ adverb of frequency อื่นๆ ในประโยคของเราได้ด้วยค่ะ เช่น I usually work at home โดยปกติแล้วฉันทำงานที่บ้าน หรือ I work at home every other day ฉันทำงานที่บ้านวันเว้นวันค่ะ มาต่อกันที่ประโยคที่ 2 ค่ะ I am working at home ประโยคนี้เป็น present continuous tense ซึ่งเป็น tense ที่ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องณขณะที่พูด และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นักเรียนยังสามารถเติม adverb of time เพื่อเน้นช่วงเวลาในการเกิดของเหตุการณ์ต่างๆ ได้ด้วยค่ะ เช่นคำว่า now, right now หรือ at the moment สรุปนะคะ เราจะใช้ present simple tense กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริง เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนเป็นนิสัยค่ะ ส่วน present continuous tense นั้นจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะที่พูด และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ทีนี้มาดูความแตกต่างของโครงสร้างประโยคกันค่ะ โครงสร้างประโยคของ present simple tense คือ subject ตามด้วย verb ที่เติม s หรือ es เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ ส่วนโครงสร้างประโยคของ present continuous tense คือ subject ตามด้วย verb to be และ verb เติม ing ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความแตกต่างของ present simple และ present continuous นักเรียนอย่าลืมไปฝึกใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ